สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้พามาแนะนำกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันข้างๆผมคันนี้ ถ้าเห็นปุ๊บก็น่าจะรู้เลยถ้าสังเกตจากล้อคันข้างๆผมเป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะครับรุ่นพิเศษ คันนี้เป็น mu-x สามจุดศูนย์ Phantom ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สนนราคาสำหรับสีขาวมุกเลยนะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ปรับเพิ่มจากเดิมมา หนึ่งหมื่นสองพัน นะถ้าเพิ่มจาก Ultimate เนาะถ้า Ultimate สีขาวมุกขับสี่จะอยู่ล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน พอเป็นรุ่น Phantom รุ่นพิเศษปุ๊บก็จะเป็นล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับเพิ่มมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คันนี้ปลายทางอยู่อรัญญประเทศเดี๋ยวผมมาแนะนำให้ดูเลยแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้าอาจจะแปลกใจนะสำหรับด้านหน้าเลยอย่างแรกตัวกระจังหน้าด้านหน้าเป็นสีดำ คันนี้ลูกค้า wrap สติกเกอร์เฉพาะในส่วนของตัวกระจังหน้าให้เป็นสีดำนะ เอาง่ายๆเหมือน Active เลยแหละถ้าดู จริงๆจะสั่งเป็นงานครอบให้ลูกค้าแต่กลัวมันจะไม่สวยก็เลย wrap ไปเลยดีกว่ามันจะดูเรียบเนียนกว่านะครับ เสริมมาด้วยชุดสเกิร์ตด้านหน้าจะเป็นของ Vazooma นะครับ Vazooma X ของเรานั่นเองพร้อมกับตัวครอบกระจังหน้าตัวนี้ที่มีขีดขีดสีน้ำเงินสีแดงของ Vazooma เหมือนกัน เสริมเพิ่มเติมด้วยตัวอักษรฝากระโปรงจากค่าย Redefine นะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะเดี๋ยวนี้ตัวอักษรฝากระโปรงเนี่ยมีของหลายเจ้าและอย่าง Vazooma ถ้าเราสั่งเป็นเซตหน้าหลังอย่างเงี้ยเขาก็จะแถมตัวตัวอักษรแต่ว่าเขาจะเขียนเป็น Vazooma ตัวนูนๆหน่อยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะชอบเป็นของ Freeform มากกว่า แต่ส่วนตัวผมว่ามันดูลงตัวกว่านะพอใส่เป็นพวกนี้เข้าไปแล้วมันก็สวย คันนี้อย่างที่บอกเป็นตัวเกรด Ultimate หรือว่า Elegant ขึ้นไปตัวนี้เป็น Phantom ก็จะมีในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุดด้านหลังสี่จุดนะครับก็อยู่ตรงแก้มตรงนี้แล้วก็เซ็นเซอร์อีกคู่ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ช่วยจอดนะ ตอนขณะเขาเข้าเกียร์เดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยจะทำงานอยู่ตลอดเวลา ด้านข้างมาด้วยคิ้วซุ้มล้อนะครับเป็นสีดำเงานะคันนี้จะเน้นตัดโทนดำเงา ทั้งคันเลยถัดมาจากล้อเลยล้อ ทำเป็นสีดำเงาลายแบบเดียวกับหนึ่งร้อยยี่สิบ Ultimate นะครับแต่ว่าทำเป็นสีดำเงามารับกับตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำเงานะครับ แล้วก็ครึ่งคันด้านบนอย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็นงาน wrap สติกเกอร์เหมือนกัน wrap ดำเงาครึ่งคัน มาพร้อมกับหูกระจกจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็แนะนำลูกค้านิดนึงถ้าลูกค้าทำแบบนี้ถ้าสมมติว่าชอบแต่งตามนี้ไปทำมาแล้วอย่าลืมแจ้งจดที่ขนส่งให้เรียบร้อยนะแต่ถ้าออกรถก็อิดอิดแจ้งเป็นสองสีให้เลยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ขีดสีดำให้เลยนะครับเรียบร้อยจบครบในที่เดียว ในส่วนของด้านข้างอย่างที่บอกพอนี้เป็นดำ ตัวเซ็ตเบ้ามือเปิด แล้วก็ตัวข้อมือจับตัวนี้ก็เป็นสีดำเงารับเข้าไปด้วย แต่ว่าหลังๆมาลูกค้าจะสั่งตัวชิ้นนี้เยอะตัวกาบประตูข้างกาบประตูข้างของ Carto ตัวนี้มันจะไม่ได้แบบแปะที่นูนเยอะ มันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแผ่นอะคริลิกเรียบๆไปแบบนี้นะครับมันจะดูทำให้ตัวรถเด่นขึ้นด้วยสีดำและตัดกับสีแดงด้านบนแบบนี้ มันทำให้รถดูสวยขึ้นนะครับอย่างตัวนี้ตัวช่วงล่างช่วงล่างเป็นเดิมๆเซ็ตเดิมแล้วช่วงล่างลูกค้าเน้นแต่งสวยอย่างเดียวเลยนะครับคันนี้ พอ wrap สติกเกอร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงช่วงด้านหลังด้านท้ายกันนะครับ ลูกค้าคันนี้แต่งแบบว่าเน้นสวยตามใจตัวเองนะครับ บอกเลยว่าเพราะว่าเขาจะเน้นตัดแยกแต่ละยี่ห้อเลย ราคาไม่เกี่ยงขอให้สวยแล้วก็ตามที่ตัวเองต้องการก็พอ ในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ สปอยเลอร์ด้านบนตัวนี้เป็นงานของ Vazooma นะ ก็ทำเป็นสีดำรับกับตัวที่เรา wrap ครึ่งคันบนมาเลย สเกิร์ต Vazooma ก็จะเป็นตัวครอบเข้าไปจะแหงนๆขึ้นนิดนึง ในส่วนของตัวคาดเอวท้ายก็เลือกเป็นคาดเอวมีไฟจากค่าย Freeform นะครับ ตัวนี้ตัวฮิตของขาดตลาดกันหนักมากนะครับ ถ้าใครสั่งต้องสั่งกันล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันนะ กว่าจะได้ของมา แล้วก็ในส่วนนี้ตัวนี้ขายไม่ได้เลยโลโก้ของตัว four wheel drive อย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ และตัวนี้ก็ยิ่งเหนือขึ้นขึ้นไปกว่านะ เพราะว่าเป็นตัว Phantom ก็เรียกว่าท็อปเหนือท็อปไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้เมโทรสำหรับลูกค้าที่ออกรถเมโทรเท่านั้นนะ ถึงจะมีโลโก้ตัวนี้แปะไปให้ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนี่เลยอย่างที่บอก เป็นสเกิร์ตของ Masato นะครับ ตัว Masato เอ็ม เอ็กซ์ นะ เป็นท่อใบไม้แล้วก็มีท่อกลมสีดำๆอยู่ด้านใน ตัวนี้ก็ออกแบบมาอย่างที่ผมเคยบอกว่า ชุดใหม่สำหรับตัว mu-X เนี่ยที่มีฝาท้ายไฟฟ้าก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่เป็น step sensor เดินเข้าแล้วก็เดินออกแล้วฝาท้ายจะเปิดให้ออโต้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ สำหรับด้านท้ายคันนี้จะประมาณนี้เลย ถ้าเรามาดูมิติด้านข้างตัวรถนะ คันนี้อย่างที่ผมบอกช่วงล่างเดิมๆนะไม่ได้ทำอะไรเลย พอเป็น ร้อยยี่สิบ แล้วก็จะดูสวย สำหรับ mu-X ข้อจุดเด่นของระบบช่วงล่างเขาก็คือหน้าหลังเขาเป็น coil spring หมดเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแหนบไม่ได้เป็นอะไร มีจุดยึดโยงตัว five link อันขึ้นชื่อของ mu-X นะครับทำให้รถ บางคนก็บอกนิ่มเกินไปแหละ แต่จริงๆก็คือการใช้งานเขาเน้นเป็นครอบครัว ก็จะนุ่มๆ สบายๆ นั่งหลับตอนสองนี่นั่งหลับกันเพลินๆเลยนะครับ ในส่วนของลมยาง ถ้าเห็นเป็นจุกเขียวๆนี่ก็คือเติมเป็นลมไนโตรเจนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวลมยาง ดิสเบรกของตัว mu-X เนี่ยให้มาทั้งสี่ล้อเลยนะ ทำให้เขาเรียกว่าในตัวในส่วนของตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส การทำงานก็จะนุ่มนวลแล้วก็แม่นเป๊ะ ใช้งาน Adaptive ในการเบรกหรือว่าขับรถไหลๆเนี่ยให้รถ Adaptive ทำงานให้เบรกเนียนตาอะไรเนียนไปหมดเลยนะครับ ในส่วนของภายในตัวรถนะ ในส่วนของภายในคันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเยอะมากนะครับ ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของเจ้าตัวพรม หก ดี ที่เป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับคันนี้ แล้วก็ภายในคุมโทนสีดำ อันนี้คือภายในของ mu-X รุ่น Phantom ที่ทุกคน รอคอยมานานนะ ถ้าพูดจริงๆก็คือภายในที่เป็นสีดำแบบนี้ เบาะเป็นหนังคูแม็กนะครับ สีดำเดินด้ายสีเทา ตัวคอนโซลด้านบนเป็นบุนุ่ม สีดำเดินด้วยด้ายสีเทาเหมือนกันนะครับ จุดแตกต่างระหว่างขับสี่กับขับสองก็คือในส่วนของปุ่ม Terrain Command นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลเกียร์จะไม่เหมือนกันนะ คอนโซลเกียร์ตรงระบบเบรกมือไฟฟ้า จะเยื้องๆออกมาทางด้านซ้ายมือนะครับ เพราะว่าตัว Terrain Command จะไปอยู่ฝั่งขวามือ ถ้าเป็นตัวขับสองธรรมดาตัวเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลย ตัวนี้ก็เพิ่มปุ่ม Terrain Command เข้ามา มาพร้อมกับระบบ Rough Terrain Mode นะ ในราคา หนึ่งแสน บาทที่แตกต่างจากขับเคลื่อนสองล้อก็คือมีตัวระบบ Rough Terrain Mode เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวระบบขับเคลื่อน ทั้งสองล้อด้วย สำหรับ mu-X เราไม่ได้เป็นขับเคลื่อนแบบ Full Time นะ ก็คือสามารถปรับได้เป็น four High หรือว่า four Low ปรับจากตัว Terrain Command ตรงนี้ได้เลยเป็นปรับไฟฟ้า บิดเอาใช้บิดเอาอย่างเดียวนะครับ ตัดคู่กับชุด Piano Black <coughs> ลูกค้าบางท่านก็ไปติดพวกฟิล์มกันรอยภายในหรืออะไรเอาก็ตามสะดวกได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าต้องการออกรถก็อีกต้องการให้ติดตั้งให้ด้วยก็จัดการให้ มีทั้งเป็น ที พี เอช ที พี ยู นะครับ ในส่วนของตัวเกรดฟิล์มกันรอยภายใน อีกหนึ่งจุด ในส่วนของตัว Phantom อย่างที่บอกรอบที่แล้วผมอาจจะไม่ได้เจาะละเอียดมากในส่วนพวกตัวแผงประตูด้านข้างอะไรพวกนี้ก็ปรับเปลี่ยนจากในส่วนของตัว Ultimate รุ่นธรรมดาด้วยนะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างตัวนี้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีออกเทานะ ไม่ได้เป็นสีดำเลยนะ เป็นสีเทาเทาออกเทาดำ แล้วก็ในพวกไอตัวคิ้วคอนโซลพวกนี้ก็เป็นสีเดียวกันเป็นสีออกเทาดำนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวเลยถ้า ตัวเพดานหรือว่าตัวด้านข้างพวกนี้เป็นสีดำหมดนะ ผมว่าเฟี้ยวเลยคันนี้สำหรับรุ่น Phantom นะ เพราะไหนๆจะมาเน้นตัดดำแล้วก็ให้ดำไปหมดเลย สวยแน่นอน อีกหนึ่งระบบก็คือในส่วนของตัว อ่า blind spot แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างนะแจ้งเตือนมุมอับกระจกสำหรับลูกค้ารุ่น Active มีเริ่มมีถามมาเยอะนะว่าติดตั้งเพิ่มเติมได้ไหมตอนนี้ติดตั้งเพิ่มเติมได้แล้วนะ แต่ไม่ใช่เป็นระบบของศูนย์นะ แต่ว่าการใช้งานเหมือนกันเลย มีเป็นเลเซอร์กัดตรงกระจกให้เรียบร้อยมีไฟแจ้งเตือนเหมือนกันเลย ถ้าชอบก็คือทักหากันได้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะอยากติดตั้งก็บอกกันได้นะครับ มีให้บริการแล้วเรียบร้อย สำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ mu-X สามจุดศูนย์ Phantom ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ สวยๆแบบนี้ปลายทางอรัญญประเทศเดี๋ยวขึ้นสไลด์เท่ๆไปส่งเลย เดี๋ยวจะแนบในส่วนของตัวตอนขึ้นสไลด์ให้ดูด้วย ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ แต่งสวยๆ อยากได้แบบแต่งตามใจแบบไหนทักหาอิดได้เลย พร้อมบริการให้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่องอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ด้วยนะครับ หรือว่า Facebook ผมอิฐอีซูซุภาษาไทยเลยนะ พิมพ์อิฐเว้นวรรคอีซูซุ ทักทายหากันเป็นเพื่อนกันในเฟซได้ หรือว่าจะโทรหาผมเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ หรือว่าอยากให้แนะนำตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยโทรหากันได้ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ อิดรับเองทุกสายนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวจะขยันทำคลิปเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ช่วงนี้ยอดวิวตกยังไงฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ